สวัสดีเพื่อนชาว Lineage ทุกท่านเลยนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเผ่า Dwarf นะครับ โดยเผ่า Dwarf เนี่ยจะมีอาชีพที่มีประโยชน์ต่อเรื่องของการฟาร์มนะครับ แล้วก็การหาของมาขายได้มากกว่าอาชีพอื่นๆนั่นเองนะครับ เพราะว่ามี skill spoil item จาก monster นะครับ แต่ก็จะมีโอกาสได้รับ item นั้นๆตามเปอร์เซ็นต์ของ monster แต่ละตัวนะครับผมและ Dwarf เนี่ยยังสามารถตั้งร้านและวาง item ได้มากกว่าอาชีพอื่นๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับสายพ่อค้าเลยทีเดียวนะครับผม และอาชีพแรกที่ผมจะมาพูดก่อนเลยนะคือ Fortune Seeker หรือว่า Dwarf Spoil นั่นเองนะครับ Fortune Seeker เนี่ยเป็นนักรบที่มีการเล่าขานต่อๆกันมาว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ในสมัยโบราณที่ถูกสาปไว้นะครับ พวกเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ แต่ไม่นานพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งนะครับ กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เขาต้องทำนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเขากลับมาเพื่ออะไรนะฮะ ทีนี้เรามาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ อาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ใส่ของได้หลากหลายนะครับ Fortune Seeker เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งชุดหนักแล้วก็ชุดเบานะครับ แต่ถ้าเกิดจะเก็บเลเวลเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ชุดเบาจะเก็บเลเวลง่ายยิ่งกว่าชุดหนักนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยก็จะเป็นจำพวกอาวุธไม่มีคมมือเดียวหรือว่าค้อนมือเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็หอกสองมือ จากนั้นก็มีมีดสั้นอีกด้วยนะครับ ถ้าเน้นเก็บเลเวลแบบรวดเร็วผมแนะนำให้ใช้หอกแล้วก็ลากมอนเอานะครับผม ทีนี้เรามาดู skill หลักๆของ Fortune Seeker กันบ้างนะครับ ตัว skill ที่หนึ่งเนี่ยน่าคือ Spoil Crush นะครับ Spoil Crush เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูพร้อมกัน แล้วก็สร้างสภาวะ spoil ให้แก่ศัตรูนะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้ skill Sweeper ใส่ monster ได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ skill ที่สองครับ skill Lucky Strike นะครับ Lucky Strike เนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยแรงระเบิดที่รุนแรงนะครับ จะทำให้ศัตรูบริเวณโดยรอบที่โดนเนี่ยได้รับผลของ spoil นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ skill Sweeper ต่อได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ skill ที่สามนะครับ skill สุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือ skill Spoil Bomb นะครับผม Spoil Bomb เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานใส่เหล่าศัตรูแล้วนะครับจะทำให้ศัตรูโดยรอบเนี่ยตกอยู่ในสภาวะ spoil นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับเมื่อพ้นระยะที่กำหนดแล้วนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยระเบิดวินาศออกไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอาชีพที่สองของเผ่า Dwarf นะครับนั่นคือ Maestro หรือว่า Dwarf ซ่านั่นเองนะครับ Maestro เนี่ยเขาถูกขนานนามว่าเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะนะครับ Maestro เนี่ยเป็นนักประดิษฐ์ที่สูญหายไปในอดีตนะฮะความสามารถในการสร้างของเขาเนี่ยได้ถูกพบอีกครั้งในหมู่ของพวก Warsmith นะครับและยังไม่มีใครทราบว่าความสามารถโบราณต่างๆของเขาเนี่ยกลับมาได้ยังไงนะฮะทีนี้เรามาดูของสวมใส่ของ Maestro กันบ้างนะครับ โดยของสวมใส่ของ Maestro เนี่ยก็จะเหมือนกับ Fortune Seeker นะครับนั่นคือชุดเบาแล้วก็ชุดหนักนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยก็จะเป็นจำพวกอาวุธไม่มีคมมือเดียว หรือว่าหอกสองมืออย่างนี้นะฮะ แต่หลักแล้วเนี่ยก็จะใช้หอกสองมือซะมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดู skill หลักๆของ Maestro กันบ้างครับ skill ที่หนึ่งเลยนั่นคือฝีมือช่าง Dwarf นะครับ ฝีมือช่าง Dwarf เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะเป็นการสร้าง item ต่างๆ เช่นอาวุธ และก็ชุดเกราะนะครับ โดยฝีมือช่าง Dwarf เนี่ยจะแตกต่างจากฝีมือช่างทั่วไปก็ตรงที่ว่าเราสามารถผลิต item ระดับสูงๆได้นั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราสามารถตั้งผลิตได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนการตั้งร้านให้ผลิตนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับสกิลที่สองเลยนั่นก็คือ Golem Armor นะครับผม Golem Armor เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะเป็นการรวมร่างระหว่างตัวเราเองและก็ Golem ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะแปลงร่างเป็น Golem ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งจะพร้อมเข้าต่อสู้ในสนามรบได้เป็นอย่างดีนะครับ และยังมีสกิลใหม่ของ Golem อีกด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นนะครับ แล้วก็การแนะนำต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ฟังแล้วสามารถนำไปปรับใช้เป็นของตัวเองได้ หรือว่านำไปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีฮะ